สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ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 ถั่วดินก็มีเด้อหมากไผ่หมากแงวมีเด้อจ้าเด้อแซ่บๆหวานๆจ้า
อืม แมงกะนูนก็มีบ่
แม่นแมงกะนูนก็มีเด้อ
อันนี้สม
หวานจ้า
หวานตาบ่
บ่หวานอีหลีซิมโลดหวานอีหลี
ฮะ ก็เดี๋ยวหวานตา
บ่บ่หวานอีหลี
<laughs>
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ข้อยย้านว่าหวานตาหลายกว่า
แมงกินูนน่ะมึงแน่นะตีนะให้มึงแน่
ป๊าดเออ
บ่มีผู้ซื้อซอยนะ เอฟซี บ่อยากซอยนะบ่
อืมร้อยละ
ร้อยละเจ็ดสิบจ้า
อืม
แม่ไข่ยังลืมจ้า
แม่ไข่อึ่งลึง
โอ้ย
<laughs> ไข่ไข่เขาก็บ่เอาแล้วบาดนี้
เก้าบาทจ้ะกินจนอิ่มเบิดเฮือน
เออ ไข่เขาก็บ่เอาแล้วแมงกะนูนก็ได้อ่าอุปกรณ์การเกษตร เสียม เสียมก็หลายดวงก็ดอก อืมผักบุ้งก็หลายเนาะหอยก็มี
อันนี้มันม่วงงามนะนะ
มะม่วงงามอะโอ้
ให้ก็บ่อยาก
ยไปในไสก็มะม่วงนี่นะ
ทางไหนก็มันม่วงงามบ่
เออ
โอ้
แมวเมื่อเกี่ยวกันบ่แต่ร้อยแล้วมาเล่นกันไปหา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อชมผักเสียนแม่ขนุนเด้อพี่น้อง
เออสมผักเสี้ยนเนี่ยแมงกะนูนก็หลายเนาะ
เออ อ่า
แมงกะนูนหยังก็หลายดอกเขาไปหาแนวใดก็ดอก
อืม จักเขาเอาในใช้
อืม
หิมะหิมะเย่ที่แม่ขนุนนะ
แม่ไปแล้ว
เออ
บ่เด้อโอ้ยคันเอื้อยไปเดี๋ยวมันสิแตกหรอก
มันมาโดนกักโตกับสาวครัวโดนเนี่ย
<laughs> มันบ่ได้คือเขาบ่
มันบ่ได้คือเขา
เออมาเข้าไปแล้วแนวใดก็ได้
เออตาเขาที่จะบ่อยากเห็นหุ่งซะแล้ว
มันก็สิเริ่มไข่เริ่มหยังแล้วบัด
อืม อันนั้นลูกไอ้ท้อง ทุ่งใหญ่ทุ่งหน่อยนี่ล่ะ
ป๊า
ไอ้ใช่ท้องมาใกล้นี่
มาสมผักเสี้ยนบ่นี่
เออมาเด้อมาเด้อมาเด้
อืม
อชาวบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
คุณพวกมากินสมุนเสียอืม
เออ
อ่าใจขอบใจ
อั่นถ้ากินสมผักกุ่มพู้นแหละ
เขาแนวอยากแนวหนูมี
มีอยู่เขากำลังคั้น <laughs>
สบายละตัวนี้
อิหยัง มักนาว อืม
เกิดมาแพงนะเนาะ
มันมาแพงบ่
น่าแค่ได้หนึ่งหกปีประมาณนี้นะ กระดูกหมูอยู่ใต้คือผมมาเนาะ
กระดูกหมูซะ
ฮะ
ได้
บ้านเรามาขายจะกินได้เลย
บ้านห้วยขะยองนะ
มาอยู่
บ่มาติ คันมาแล้วมาเลย แม่นเข้าไปบ้านคึมบ่จัก
มันบ่สด
ฮะ
มันบ่สด
คือรู้
ฮะ
คือรู้
โอ้โห
อืม
มันแต่มันมันเอามาต้มข้าวเปียกไว้ต้มเปียกนะ
อืม ไปเอานำตาเบ้พู้นแหล้ว มันสด
ไปเมื่อไหร่ก็บ่อยู่ไปแล้ว
คั่วอยู่คุมื้อ
เออแมนอยู่แล้ว
มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์เลาก็คั่วนี่ ป๊าด ร้านค้าชาวขายหลายอีหลีเดะมื้อนี้
ไปยังไงเจ้า ได้แต่ข้าวผัดเนี่ย
ได้แต่ข้าวผัด อ้าว ข้าวจ้าวมีก็บ่ได้ผัดเนาะ มาซื้อเอา
บ่มีก็ตำหุ่งกินแล้วหลัง
อืม อาทางนี้กบเลย เออ เสื้อผ้าก็หลายขนาดพี่น้อง เสียแต่บ่มีเงินซื้อ โอ้ ปลาบ่อนบ่อันนี้
อืมนี่แหละป้าบอลป้าแบน
ชุดปลาบ่อน ไอรินจ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ชุดละ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท อืม ชุดละแปดสิบบาทก็พอซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
ถามก็เว้านำบ่ได้ เราเว้าบ่ได้
ไม่ย่างเมื่อเด้อขึ้นรถนะ น้ำหน่อยมันสิย่าง
อย่าอยู่ท้องได้คือจะเอา
<coughs>
นี่บอกเป็น
สิเมื่อไรสิเมื่อไร
บ่แล้วหายังสิมาเฮือนผู้
เกือบหน่อยจะมางามได้ฮะบ่ซื้อ
พอแล้วพอแล้วบ่ซื้อบ่ซื้อ ซื้อบ่เห็นถือ
เกิบสวยจังเลย ซื้อไปก็ได้ไปใส่ผ้าแต่เกิบเด้
ไปลูกไป
ปูน้อย
สิเมื่อนะแม่ใหญ่เมื่อนะแม่
สิบ
ไป
คู่เท่าไรแบบนี้นะ
เฮ้ยกูไทยเกิดโบกอันนี้
คู่สองร้อย มันคืออยากหัวไวแต่เนาะ เอาไปใส่บ่พอเดือน ก้นอันนี้มันนี่มันอยากสอดนี่นี่เออ
สีดำนี่สีดำนี่อะไร สีดำนี่อะไรเอ้ย
มันแข็งอ่ะนะ
ตัวนี้แข็งตัวนี้เป็นยืด
มักโจ้หากแต่สั่งอันเอาไปใส่เลย สามสี่มื้อแล้วสอดเลย <coughs> สอดไว้อีหลี อืมมีตลาดแลงอยู่ไสอีก มื้อนี้นะ
จังหวะเด้อ นี่แหละ
มันขยอง
เขาเอาอยู่เพื่อนเขาเขากระจัก
โอ้ยบ่ยากนะ เขาก็อยู่แคมทางเขายกก็ได้คันเจ้ากายเมื่อ
สามตัวร้อย
เจ้าอันเมื่อทั้งนั้นขนุนทงเทียนบอกไป เออเนี่ยอยากผักให้อันนั้นได้ลงเงินเขาสนางอันทรัดนั่นในทางนะมันคลายเครื่องบอกเขาหมด นางนางพทรัดแม่พิมพ์มาเลย
เออนางนางเออเออเจ้าจะถามให้มัน
ม่วงบอกมันบ่ได้ขาย
มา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 
โอ้ยวายก็เข้าพามาให้กินอยู่
อืม
อ่ะ สิเบิดแล้วหมากอัน
มาซอยกันนะแม่สิเบิดละกะ
หมากอันหวานตานี่นะ
บ่ได้เฮ้ยแซ่บได้เฮ้ยบริวารอะไรได้ป้าทอดค่าร้อยได้แล้วตอนนี้นะพอละเจ็ดสิบ ฮัลโหลจ้า
ซื้อหลายก็หกสิบ
แม่นจ้าเบอร์กระดาษจ้าจะข้าวรับซื้ออยู่ซื้อเนี่ยมาขายให้นะ
เออ
ได้จ้าจะได้จักหมื่นจ้า
อืม
แม่เอาจักหมื่น สามสิบหมื่นบ่แม่
มาดกมาเด็กแค่บ่นี่
ผัวเดียว
แม่เอาแสนเสาหาเช้าขึ้นเฮาค่าเฮือหลายแม่เอ้ย
หวานสิหมาก
เฮารู้เถอะเจ้าหาพันเพื่อเฮาขึ้นไปหาเจ้าไก่แม่เอ้ย
แบบมักง่ายนี่เป็นสิ เออ แบบมักง่าย
มาแต่ตลาดพา ฝรั่งไปส่งรอ ส่งรุน อันเนนน้อย เจ้ามันโห
หาแต่เรื่องเจ้านะ
กินชูรสร้ายแล้วมันหล่น กินชูรสร้ายแล้วมันหล่นเอ้า
เว้ย เฮ้ย หัวโดนโตนน้ำแต่เด็ก
โอ้ตัวน้ำแต่เด็กใช่ปะเนี่ยยังมาอาบน้ำอยู่
อยาก สิไปโตนอยู่เนาะเอาอันน่ะละมันเอาแป้งใส่ให้มันก็ปัดออกสั่นผมน่ะเต็มบ่ได้หั่นน่ะ
เออ
อยู่ในโกนหูผม
เออ มันตัดข้าวเดียวหนึ่งมันว่าบ่ได้ยาก
เออจับไทยไปไทยไปเลย
อ่า
เนอะ
ผมเด็กน้อยมันบ่ได้มีของไม่ซึ้ง
มันโง่ มัน
คืออันอาเต้ว่าซะโอ้ย โพดโพอาเต้ว่าซะ
ร้อยร้อยร้อยโทรศัพท์ป้าตกได้ร้อยป้าวางในตรงนั้นนะ
ขึ้นไปโต๊ะตัดก็บ่แล้ว โดดลงไปไหซะก่อนว่าซั่น <laughs> ไหเศร้ามาตัดใหม่ <laughs> บักอาเต้
นี่เขาจงไว้เส้นหนึ่งอันนี้นี่
เอาถือ
ถือหยัง ถือคนหัวโลน มาแหว่ในเฮือนบ่าวบอยกา
อืม
ไก่ไม่ซ้อนก็บ่ได้
อืม
ไหอย่างเดียว
อืม
แนมเบิ่งแล้วก็ไหแนมเบิ่งแล้วก็ไหโอ้ ย่านไม่ซ้อนเลย
ย่านผู้คนก็เป็นเนาะ
อืม ย่านไม่เฮ้อเฮ้อ อยากกินหยังเกาะ
อาจิม
อาติมอยู่ไสบาดอีหัวหยอง
อาจิมก็น้ำ
โอ้ย
แล้วก็แน่นกินอาจิม
เฮ้ยมาเอาไอติมให้คนหน่อย
ติดไม่เจอ
บ่ฮู้นำแล้วเฮ้ยไอติมอยู่ไสกับไผสิจัก
ชื่อ
<laughs> อยากซื้อ ตายแล้วพี่น้อง
กินในเลยเป็นขี้มูกย่อยอยู่
อืมทั้งไอทั้งหวัดยังสิมาอยากไอติม
กินมันทำกิน
กินนมร้อยนะ กินนมร้อยนะ
ว่าจะ จะไปบ้านกลางเด้อ
อืม ให้แต่บักหัวโหลนก็บักอายไปโน่
อืม
นี่ก็คืออัน หมากอันนะ หมากอันม่วงกวนเฮาอันนะ เฮ็ดให้ผู้วินแต่ว่าเบิดไปจานหนึ่งแล้วบ่ทันได้แห้งซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้หม้อเดียวนึงดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิเฮ็ดหลายก็บ่ได้ ยากขนาดเฮ็ดหม้อเดียวก็ยังจนดึกดื่น บีบ เพื่อคั่นแล้วก็เพื่อมากวนน่ะจนสี่ห้าทุ่มมื้อมื้อก่อนนะ จนได้ไผไหม้หม้อพี่น้องเอ้ยมีแต่เก็ดไผไหม้หม้อ แต่ก็แซ่บคือเก่า